ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ ก็วิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสรุป ค่าเสียหายทั้งหมดเนาะของกิจกรรม 7 วันนะครับ กิจกรรมใหญ่ เนาะถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่เลย จริงๆตอนนี้ผม หลอดด้านล่างครบแล้วเนาะเนี่ย จริงๆไม่ต้องกดแล้วนะครับ กดไปก็ได้แค่3ซองเท่าเดิมเนาะอังเปา กิจกรรมผลอังเปาหน้านี้ นะฮะแล้วก็กดรับไปฮะ อ่ะครับมาดูครับว่าจปน ทำอะไรกันบ้างเซิร์ฟนี้เนาะ ปีศาจบุกผมไม่ค่อยได้ลงเลย มีอะไรบ้างเนาะ แพงอยู่นะครับ 5,000 บวกน้อยครับ ไม่คุ้ม เติมสะสมก็เติมกันไปครับ ใครมีทุนทรัพย์นะ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะ วิหกเมคา อันนี้ก็ได้มาฟรีๆเนาะ แต่ผมไม่ได้ฟรีหรอกครับ เพราะว่า ผม เสียตำลึงเนาะ ดึงชาวบ้านมานะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ คือหลายๆคนอะ เข้าใจในทริคในการดองแล้ว อย่างเช่น EXP ใช่ไหม เพื่อนๆต้องกดตอน3ทุ่ม ใช่ปะ4ทุ่ม 5ทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง มันก็จะข้ามไปอีกวันหนึ่งครับ ซึ่งมันใช้ได้กับตอนกิจกรรมมาใหม่ๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันเขียนว่านับถอยหลัง 4 ชั่วโมงแบบเนี้ย ก็แปลว่า เลยเที่ยงคืนไป ถึงคุณจะกด ตอน3ทุ่ม มันควรจะเป็นตีหนึ่ง แต่กิจกรรมมันจบลงแล้วอ่ะ มันจะไม่ข้ามไปตีหนึ่งแล้ว ฉะนั้นวันสุดท้ายมีเท่าไหร่ใส่ให้ยับ ครับ ไม่ต้องกักกันนะครับผม อ่ะ ไปกันต่อเนาะ เติมต่อเนื่องเห็นปะ ผมเติมไปแค่วันเดียว นะ ก็คือวันที่เป็นคูณ2นะครับ สนุกสนานกันไปวันเดียวเห็นปะ นี่ครับ แพ็กเทศกาล 707 เขาขอแค่ 700 แต้ม นะครับ ถามว่า ได้มาตัวเดียว มีความหมายไหม มีความหมายก็สแตทตามนี้ครับ แต่ กิจกรรมเนี้ย ผมรับไปก่อนนะครับ กิจกรรมเนี้ย เดี๋ยวเข้านี่กันแป๊บนึง เข้าสำนักแป๊บนะครับ ข้อ8ละ ไม่มีคนอยู่เลยครับ เงียบกิ๊บครับ ถูกแล้วนะ โอเค ไปกันต่อ ถามว่า ได้รับมันดีไหม มันดีครับ บางกิจกรรมอ่ะ ไอตัวพูดอ่ะ มันไม่ได้บวกอะไร แต่กิจกรรมเนี้ยตัวพูดอ่ะ มันเป็นพูดแบบเซต เนาะ เห็นปะ ไซ มันเป็นเซตชุดเซตไซเบอร์ เห็นปะ 1/5 เห็นปะ ทำไมผมมี1 เพราะว่า ผมได้ชุดนี้มาแล้ว นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดู เนาะ ผมได้ชุดมาแล้ว ซึ่งความดีของพวกเซตเนี่ย มันก็เหมือนชุดเซตอะครับ ถ้ามีเป็นคู่มีเป็นอะไรเนี่ย มันก็จะได้แต้มเนาะ ไม่เป็นไร ช่างมัน เดี๋ยวลองดูนี่ครับ ไซเวอร์เห็นปะ มี1แล้ว stat ของพูดก็มีอยู่แล้ว stat ของเสื้อก็มีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามันครบ2ชิ้นปุ๊บ มันจะบวก HP 20,000 กับ Def อีก 10,000 ซึ่งมันจะบวกให้อัตโนมัติเลย ปกติคุณอัพพูดเพิ่มมาเท่าไหร่อ่ะ 30,000 20,000 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมล่ะ ผมอัพตัวนี้อ่ะ เปิดใช้ครับ 49,000 49,000 นะ แค่ตัวพูดนะ เมื่อกี้นี่เห็นอะไรแวบๆปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปที่พูดก่อนดิ ไปที่พูดมีนี่ครับ เปิดกดแสง บวกไป 62,000 ครับ เห็นป่ะ ผมมี2เซต ดูอย่างคนอื่นเขา ผมยังไม่ V7 นะ มันเลยข้อ9ไปแล้ว เนาะ ไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งนะ รอตอบคำถามก่อน ตอบถูกครับ เพื่อนๆอาจจะงงว่าผมทำอะไร ผมกำลังตอกไข่ลงหม้ออยู่ นะฮะ สุกี้คนจนครับ รู้เรื่อง ไม่เป็นไรครับ รอไข่สุก มาต่อฮะ เห็นปะ เนี่ย เซตเนี้ย มันจะมานานๆทีมันจะมา เนาะ ส่วนใหญ่เทศกาล ตรงด้านหลังเนี้ย มันจะเป็นแบบ ไม่ได้เป็นพูดเซตอะไรหรอกครับ อันนี้เป็นพูดเซตเนาะ ก็สังเกตดู มันมีความหมายยังไง มันมีความหมายกับคนที่อยากได้พลังเยอะๆครับ เนี่ยฮะ เซตเห็นปะ เซต2 เซต3เนี่ย สมมุติถ้าผมได้อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย จะเป็นปีก จะเป็นรถ จะเป็นสัตว์ตาเทพ สัตว์อาวุธอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้า3ชิ้นบวก ATK 1,000 เจาะเกราะ 1,000 HP 0.5% ถ้า4ชิ้น บวก HP อีก 30,000 บวกอีก 1,500 รีดิวคีอีก 0.5% ครับ ลดคีเนาะ 5 ชิ้นเนี่ย ATK 2,000 เจาะเกราะ 2,000 damage หนักบวก 0.5 โอ้โห ไม่รู้กี่แสนนะครับ และคนที่รับทุกอย่างไป รับ เขาเรียกอะไรนะ กิจกรรมทุกอย่างไปก็คือโซล่าจังครับ ปีกเนี่ยเขามีแล้ว แต่เมื่อคืนนี้เขา บรรลุ กิจกรรม ปลดล็อก VIP 9 ครับ ได้ปีกมา เขาก็เลยไม่ได้ใส่ปีกเซตนะ เขามีศาสตรานี้ 35,000 ตำลึงนะครับ เป็นแพ็คขุดเนาะ เป็นแพ็คขุด เนี่ยฮะ ขุดไปหน้า 4 ราคาเดียวกันกับปีกที่ผมได้มาเนาะ แต่ผมก็ไม่ได้เติมทุกกิจนะ ต้องบอกอย่างนี้ โอเค รู้เรื่อง กิจนี้ผมก็ 1 วันครับ แล้วก็ ลุ้นไอ้นี่เอา แล้วก็กดเสื้ออันนี้ 2,000 กว่าตำเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ พลังตอนนี้ผมอยู่ที่ 32 ใส่นกเนาะ ไม่ได้เยอะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะเลย นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ กิจกรรมก็ไม่มีอะไร แล้วก็อัปเดตสำนักกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้ 49 เนี่ยคนน้อยมากๆแล้ว นะครับ ก็โยกย้ายกันไปเยอะนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะ ก็เหลือเท่าที่เห็นนะครับ ก็มีผม มีธานอส มี K2 มีโซล่า มีเอส ปลายแถว นิวนะฮะ อันนั้น2วันแล้ว ไมดะลองผม3วันแล้วนะ ผมก็เปลี่ยนลองไปที่เรียบร้อยครับ พี่อินนี่ไปแล้วครับ นักฆ่าใหม่ก็ไปแล้วครับ เดทนี่น่าจะยังเล่นอยู่ครับ จอมกวนไปแล้วครับ กีมัวไปแล้วเนาะ ชาบูยังอยู่ครับ อินยัดยังอยู่ครับ จอมโจรไปแล้วครับ นักเวทมือใหม่ไปแล้ว น้ำตาลไปแล้วนะ มากับ มาเอดะนะครับ ห่วงตี้ยังเล่นอยู่ครับ อินตัวนี้ยังออนอยู่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ แมวเป้างูซูวิกตอรี่อันนี้ก็น่าจะไปกันหมดนะฮะ Solo Level นะครับ ถือว่า ผ่านมา เล่นด้วยกันก็มีความสุขแล้วเนาะ ต่อไปก็เหลือประมาณนี้ก็เน้นรวมเซิร์ฟอะไรกันไป เนาะ ทางผมก็ รอรวมเซิร์ฟไป นะครับ ไม่ได้มีอะไร นะครับ เพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้ว นะครับ เซิร์ฟเวอร์มันไม่มีรับคนทุกวันเนาะ นานๆทีจะรวมเซิร์ฟทีหนึ่ง รวมเซิร์ฟบางทีก็รวมเซิร์ฟดีบ้างไม่ดีบ้างเนาะ อะไรต่างๆนะครับ ก็ถือว่ามาเล่นด้วยกันนะฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแนะนำเนาะ อ๋อแล้วก็มีกิจกรรมเช็คอินก็เช็คอินไปครับ ห่อเติมเงินก็ไม่ได้เติมเนาะ แล้วดูใบไม้ผลิผมก็เปิดจนถึงเกาะ3นะ เกาะแรกมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันนะ เกาะแรกมี กรอบรูปกับกรอบแชทนะ เกาะที่2ผมเปิดเอาเสื้อกับ ตัว ค่ายกลางเนาะ เกาะ3เอาเสื้อ กับอาวุธเนาะ ประมาณนี้ครับ เกาะ4ไอตัวมังกรนี่มีอยู่แล้วนะมันมาเปลืองตังค์เล่นนะ เกาะ5เกาะ6ก็ไม่ได้ไปครับ ประมาณนี้ฮะ ก็ประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรที่จะต้องแนะนำ อ๋อ กิจกรรมเนี้ยมันดีตรงไหนครับ มันดีตรงที่ว่ามันมีตัวนี้ บะจ่างมังกรเดินทาง นะครับ บะจ่างน้อยคังคังก็คือเป็นสัตว์ขี่ เพื่อนๆอยากเห็นไหม อยากเห็นก็ไปดูในกลุ่ม ยงฮีโร่ พูดคุยแลกเปลี่ยนเนาะ เรือมังกรก็เป็นตัวนี้เนาะ ผมยังไม่เห็นคังคังมันมาโปรโมทนะ เรือก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับเรือมังกร บวก HP 16,000 ครับ ATK 400 เบรก เจาะเกาะ 400 นะ ดิฟ 400 แล้วก็คริ RES นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันอะไร นะครับ ตัวนี้เห็นอยู่ครับ ตามเซิร์ฟนอกก็เห็นคนใช้อยู่ นะฮะ ก็บวกไม่เยอะ นะ ประมาณนี้สำหรับคนที่ ไม่มีดวงเนาะ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยผมเปิดหมดทุกอะไรปะ รับศูนย์ อันนี้รับไม่ได้เพราะว่ามันต้องใช้ เหล้าต้วนง้อเนาะ ซึ่งหายโคตรยากครับ เนี่ยเห็นปะ อันนี้ผมทำครบเนาะ อันนี้ทำครบ ทำครบ อันนี้ทำไม่ได้เพราะขาดเหล้าเนาะ อันนี้ทำครบ กิจกรรมดีครับ เพราะว่า อย่างซองเนี้ยแลกพูดได้ นะ ถ้าเพื่อนมาถึงวิดีโอเนี้ยเพื่อนจะเห็นว่าผมเปิดรับพูดไปเนาะ แบบฟรีๆเลย เดี๋ยวผมมาไล่เรียงว่ามีตัวอะไรบ้างนะ มีพูดมีกรอบรูปมีอะไรก็แล้วแต่เนาะ อันนี้ไม่ได้เอาไปอันเดียวเนาะ เพราะว่าละมือครับ จริงๆควรจะเอาเนี้ยเก็บไว้ แลกสัตว์ขี่เนาะ อ่ะ บะจ่างไส้หลักรถนะ อันนี้ก็ได้กรอบรูปผมไม่ได้อะ คนอื่นเขาได้กัน 2-3 อันนะ ผมไม่ได้เลย น่าสงสารมากครับ และอันนี้ครับ กรอบแชท อันนี้ได้แล้วครับ อันนี้ก็ได้แล้ว ก็คือครบเนาะ ขาดแค่ตัวนี้กับตัวนี้ เพราะว่าไม่มีเหล้า เหล้าหายังไง แบบดวงไม่มีก็ต้องเติมสะสมอย่างน้อยนะ มันจะสุดที่ 8,880 ตำลึง วันแรกอะมันจะเป็นกิจกรรมยาว 5 วัน ก็คือได้เหล้า2ขวดเนาะ 2 วันสุดท้ายอะ เห็นป่ะกิจกรรมเนี่ยมันนับหลังวันเดียว เมื่อวานนี้ก็นับวันเดียว ก็แปลว่าคุณต้องเติม 3 แพ็ค กับเพิ่มอีก 480 ตำลึง ก็เป็น 3 แพ็คนิดๆอ่ะ เพื่อเติมให้เต็มในวันที่มันมีกิจกรรมเติมสะสมเนาะ คุณจะได้มา 6 ขวด ซึ่งแปลว่าคุณสามารถแลกตัวนี้ได้ถ้าคุณเติม 3 แพ็ค แต่ผมไม่ได้เติม กิจนี้ ลุยแค่คูณ2อย่างเดียว เนาะ เพราะว่าสัตว์ขี่เนี่ยผมเล็งไว้แล้วล่ะ เมื่อไหร่มาก็เมื่อนั้นนะครับ ถ้ายังไม่มาก็ ว่ากันไปเนาะ VIP 6 ก็กดได้ให้เป็น 7 แต่ไม่กดนะ 7 ได้อะไรบ้างครับ 7 ได้อะไรบ้าง กดบวกมันต้องเป็น 8 ใช่ไหม อ่ะ 7 อันนี้ได้ 4 บวกอีก 1 ครั้ง อันนี้ต้องไปเป็น 8 เลย ชิงสังเวียนต้องไปเป็น 8 ฉะนั้น 7 ไม่ได้มีความหมายมากครับ ถ้าจะรีบขึ้นไป อ่ะ อย่างบวกบอส อ่ะ ได้บอสโลกอีก 1 ตัว จากวันละ 3 จากวันละ 4 ตัวเป็น 5 ตัว ก็ไม่ได้สำคัญมาก เพราะว่าผมมียาเยอะ นะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างตีอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเสื้อกลับก่อน มันไม่ได้ costume เนาะ ไม่ได้ costume ผม ไม่อยากแต่งตัวคล้ายๆใครมากครับ ก็ ประมาณนี้นะ กาชาก็ได้มาแล้วครับ เสื้อ 1 ตัว นะครับ ตัวอื่นๆนี้ก็ไม่ได้กดอะไรฮะ อันนี้ก็ได้มาแล้ว นะครับ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม อ่ะ ไล่เรียงกันครับ ไอ้ที่ผมบอกอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ย มันให้อะไรบ้าง อันเนี้ยคือบอกเลยว่าฟรีจริงๆนะ ได้รับพูดอะไรเนี่ย ฟรีจริงๆนะครับ แค่ขยันเล่น ขยันออนรับของตีบอสนะครับ มันก็จะ drop พวกเนี้ย ข้าวเหนียว ใบห่อบ้าจ่างอะไรพวกเนี้ย ผมได้อีก5อ่ะ ชื่อกองยุทธภพก่อนนะ กดไป5อัน ส่งไปครับ เซิร์ฟผมไปที่4นะ เพราะว่าคนน้อยลงไปเยอะแล้ว นะครับ 52อ่ะ ดูไม่ยากเลย คนเยอะที่สุดนะตอนนี้เลย อันเนี้ยชัดเจนเลย 52 เยอะสุดนะตอนนี้ 4550 ลองลงมา แล้วก็เป็น 54 แล้วก็เป็น 49 นะ ตามนี้เลยนะเพื่อนๆนะ ล่าสุดวิดีโอผมนะ ถ้าลงอ่ะ อันดับคนในเซิร์ฟ เป็นตามนี้เลย 52 มากสุด 50 แล้วก็ 54 แล้วก็ 49 นะครับ แล้วก็ 60 59 แล้วก็เรียงกันลงไป นะครับ ประมาณนี้ พรีวิวรางวัลได้ 1,000 รับครับ อันดับ 2 ถึง 3 อันดับ 4 ถึง 10 ยังไงก็ได้ครับ ค่ายกลางเนาะ โอเค เร่ง speed ทั่วทั้งเซิร์ฟ ลองมาดูเมื่อกี้นี้นะ ว่าห่อบ้าจ่างมันให้สัตว์พูดอะไรบ้างเนาะ พูดบ้าจ่างได้มาฟรีๆเลยนะ ก็มีตัวนี้ครับ ต้นหมื่นฤดู เนาะ ต้นขี้เกียจ เกาะไม้ครับ แล้วก็หมูอ้วนนะ ผมได้เท่านี้ อ้อ แล้วก็มีกวางตะวัน รวมเป็น1ตัวนะ 2ตัว 3ตัว 4ตัว 5ตัว ที่ได้มาเนาะชิบะก็มีนะแต่ว่าไม่ได้แลก นะครับ ก็มีประมาณนี้เลย ครับผม ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะครับกิจกรรมอะไรผมก็เล่นบ้างไม่ได้เล่นบ้างนะ ก็ประมาณนี้แหละครับสรุป กิจกรรมเนาะ เดี๋ยวผมโยกของ กิจกรรมให้ตัวเด็กก่อน นะครับให้เด็กเขาไปแลกของเอา เดี๋ยวผมพาไปแลกของตัวเด็กก็ได้ แวะนิดนึงเนาะ เปิบ อือฮึ ลองดูครับว่าผมจะได้อะไรบ้าง มีเท่าไหร่กดไปครับ เรือมังกรผมอยากได้พูดเนาะ ลองดูดิว่าจะได้พูดอะไรบ้างไหม ปึ๊บ หีบค่ายกลางสักอันหนึ่ง เห็นปะได้พูดเห็นปะเนี่ยเห็นปะ เกาะไม้ ต้นขี้เกียจนี่ได้มาหมดแล้ว กวางตะวันได้หมดแล้วเห็นปะ เนี่ยผมไม่ได้โม้นะเนี่ยได้ฟรีๆเห็นปะเนี่ยตัวสายฟรีผมยังได้เลยเห็นปะ กิจนี้ก็ถือว่าดีครับแต่ว่ากิจสัตว์ขี่เนี่ย ผมเล่นมา6วันน่ะ มีตัวรองตัวหลัก ที่เปิดฟรีๆได้มาเนี่ยได้มาอันเดียวเนี่ยไอตัวเนี้ย ก็คือเนี่ย ID ตัวน้อยเนี่ย คือเปิดได้มาฟรีอ่ะแค่อันเดียวคิดดูดิ และเป็นล็อกด้วยโหสุดๆเลยอ่ะ ป้ายจอมยุทธผูกมัดเราก็ไม่เอา ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆแล้วกัน นะครับเจอกันคลิปถัดไปเนาะ สวัสดีครับผม